ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม เอ้ยไม่ใช่เกม วันนี้ผมไม่ได้อัดคลิปนะ ซึ่งผมวันนี้ผมจะมาอัดคลิปผมมีเรื่องจะบอกนั่นก็คือ Roblox โดนแบนเหรอครับ เนี่ยครับ เนี่ยมันมันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตาม เนี่ยตามที่เมาส์ผมเลื่อนเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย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 เห็นปะเนี่ยเราดูเพื่อนคนอื่นครับผม เนี่ยครับเพื่อนคนอื่นเขาหายหมดเลย กลายเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้แล้วรูปผมมันกลายเป็นสีขาวครับ แต่รูปรูปตรงนี้ยังอยู่นะ ใช่ Robux ยังเป็นรูปแบบนี้เลยครับ ไม่รู้โดน Error ไม่รู้ว่าโดน Error Sans ไม่รู้โดน Error Sans เอาไวรัสเข้ามาใส่หรือเปล่า ก็คือเรื่องมันแบบ เตือนใจคน Roblox มากคือไม่รู้ว่าโดนมันโดนแบนเหรอ ที่ผมเล่นไม่ได้เกิดขึ้นนั่นก็คือ ผมเนี่ย ตอนแรกผมเนี่ยไปดูช่องพิกชาวัตถุเพมา ผมเห็นว่าพิกชาเขาเล่นเกม Ark Survival แบบไม่ใช่ Ark Survival ที่มีไดโนเสาร์นะ เป็น Ark Survival แบบ สร้างเรือแนวสร้างเรืออย่างเงี้ย คือผมเล่นอยากเล่นมากครับ ผมเลยกดเข้าไป กดว่าเข้าไปที map หายมาเลย แล้วก็ลอง search ปรากฏเข้าไปครับผม ผมเห็นว่า map หายหายหมดเลยครับผม ผมก็นึก ผมก็นึกว่ามันก็เป็นแค่ มันผมก็นึกว่า มันก็เป็นมันก็มันกำลังดาวน์โหลดอยู่ แต่ผมดูข้างบนมันเขียนว่า ดูเหมือนว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องขอบคุณที่อดทนในขณะนี้เรากำลังตรวจสอบอะไรอย่างตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ผมอ่านไม่ออกครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนอ่านเองครับ เดี๋ยวผมซูมให้ เดี๋ยวผมซูมให้ครับ เนี่ยเนี่ยน่ะมันประมาณเนี้ย โอเค คือแบบ แย่มากครับ คือเกมเลม Roblox มันถูกแบนเหรอ เพิ่งผมเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็ไม่คิดมาก ผมก็นึกว่ามัน แต่ผมก็นึก ผมก็นึกว่ามันก็เป็นแค่บั๊กผมก็เลยเข้าไป ผมก็เลยเข้า ผมก็เลยเข้ารหัสพี่พี่ผม แต่ก็เล่นไม่ได้อยู่ดีครับ คือมันไม่มีเลือกขึ้น ไอ ดี ขึ้นครับ เดี๋ยวผม แต่ว่าผมกำลังหาวิธี แต่ผมลืม ไอ ดี พี่แก้มไป แล้วผมก็เลยเข้าเลยโทรศัพท์ที่ผมอัดอยู่เนี่ย ไอ้ที่ผมใช้โทรศัพท์อัดอ่ะ คือมันก็เล่นไม่ได้อยู่ดีครับ มัน มัน มันเนี่ยมันขึ้นแจ้งเตือนบอกว่ามันเหมือนมีผู้ใช้ใช้ไปแล้ว ซึ่งมันไม่ปกติอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ไม่ปกติแล้วครับ ซึ่งถ้าอย่างนี้เนี่ยผมจะเอาอะไรเลยผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่น Roblox มากๆเลยครับ ไม่แน่นะว่าถ้าเกม Roblox มันถูกแบนแบบนี้ครับผม พี่ไม่รู้ว่า Roblox มันถูกแบนหรือเปล่าครับ แต่แบบข้างๆมีขึ้นอยู่ ไอ้กรงกระดูกสองอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นไม่ได้เหมือนผมเนี่ยก็ช่วยมาคอมเมนต์ด้วย ถ้าเกิดไม่เล่นไม่ได้ทั้งโลก ถ้าเล่นไม่ได้ทั้งประเทศไทยนี่ผมว่าโดนแบนชัดๆเลยเนี่ย ซึ่ง map มันหายยังไงครับเนี่ยข้างล่างแบบหายครับ แล้วเนี่ยกดตรงนี้ครับ กดที่พอค้นพบ กดค้นพบมันยังมี map พวกนี้อยู่นะ มันมี map พวกนี้อยู่ แต่มันก็ขึ้นแบบตามปกติแบบนี้ครับ แต่ map ที่มันไม่ปกติก็คือภาพหายหมดเลยครับ เดี๋ยวดูดิ ภาพหายหมดเลย มันโดนแบนเหรอ เฮ้ยเหรอทำไม map มันเยอะแปลกๆวะ โอ้โห มีโบเฮาแคลสโบเฮาเวน ฮอตไทคูนก็มา มันยังมี map ขึ้นอยู่นะ แต่ว่าผมลองเข้า map นี้ดูครับ ไม่รู้มันจะเข้าได้หรือเปล่านะ ผมไม่เคยเข้าด้วยแหละ แล้วรอก่อน รอเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันเข้าเสร็จเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม เอ้า นี่ไง มาแล้ว อะไรอ่ะ การ การร้อง การร้องไม่ถูกกันขอไม่ถูกต้อง เดี๋ยวนะ นี่ครับผู้ชม ขนาดเข้าแมปยังเป็นอย่างนี้เลย ผมใช้นี่ครับดูเพื่อนดิ Roblox มันถูกแบนเหรอ หรือว่าเป็นเพราะเน็ตผม เน็ตผมมันเลวเน็ตเน็ตผมมันกากขนาดนี้เหรอ ถ้าเน็ตผมมันกากเนี่ยมันควรจะออกเด้งออกนะ แล้ว map ข้างล่างมันควรมีอยู่ อย่าบอกนะว่า มันโดนแบนหรือเปล่า ดูดิ ไม่มีเพื่อนคนไหนเล่นเลยอะ ไม่มีเพื่อนคนไหนเล่นเลย เดี๋ยวผมถามพี่ก่อนนะ ซึ่งผมได้ทำการสืบพี่เราเรียบไม่ได้ทำการบอกพี่เราเรียบร้อยครับผม พี่บอกว่าเซิร์ฟน่าล่ม เออ แต่ผมว่าเซิร์ฟน่าจะล่มของจริงแหละ มั้ง หรือเปล่านะ ผมถามพี่แล้วแหละ น่าจะเซิร์ฟล่มแหละ ไม่น่าจะโดนแบนหรอก แต่ถ้าเซิร์ฟ ถ้าเซิร์ฟล่ม map มันจะหายเหรอ คือผมเอารหัสพี่เข้าไปเล่นก็เล่นไม่ได้นะ แต่ผมว่าเซิร์ฟน่าจะล่มแหละ ไม่น่าโดนแบนหรอก ถ้าโดน โดนแบนจะเด็กบางคน อาจจะมีเด็กบางคนที่ฆ่าตัวตายก็ได้เนาะ หรือเปล่าอะ โอเค คลิปก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะให้ผม เอ่อ เล่นเกมอะไรนอกจาก Roblox นะ อืม นอกจาก Roblox ครับผม ซึ่งเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมค่อยมาดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาดูว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า ถ้ามันยังเล่นไม่ได้ผมว่าจะโดนแบนชัดๆเลยแหละ แต่เซิร์ฟน่าจะล่มแหละมั้ง โอเค ซึ่งแต่ว่าผมเห็นว่าทำไม แต่ผมเห็นว่าทำไมเพื่อนเขาไม่เล่นสักคนเลยวะ ต้องมีสักคนหนึ่งเล่นดิ เซิร์ฟล่มไม่มีสักคนลิงเล่นนะ หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยเห็นเซิร์ฟ Roblox เซิร์ฟล่มอะ แต่ไม่โอเค ถ้าไม่ชมก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่แบบ ผมเล่นเกมพวกอะไรอย่างงี้ผมเดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมโหวตนะว่ามันให้ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปว่าผมจะให้ผมเล่น Garry's Mod หรือหรือจะให้ผมเล่นเกม Friday Night Funkin' อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มีสองเกมให้เลือกนะ โอเคจบเลยแล้วกัน แต่เซิร์ฟน่าจะล่มเลยนะ